สวัสดีครับพี่น้องพร้อมเฮาเลาะเล่นกินคือเก่าครับผม มื้อนี้นะครับ พี่น้องนี่ ตัวนี้ก็คือ เป็นตะไลนะครับ รุ่นนะครับนี่ นี่ครับ เป็นตะไลสามหุลนะครับ พี่น้องที่ เอฟ ซี เฮาได้ขอมานะครับ ว่าเฮ็ดให้เบิ่งแน่นะครับมื้อนี้ผมก็ได้ คิดค้นออกแบบวิเคราะห์ระบบเรียบร้อยนะครับ จัดทำเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด สิบสอง เซนติเมตรนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นรุ่น สิบสอง เซนนะครับ มื้อนี้จะมี สิบสอง กับ สิบห้า เซนนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดเปรียบเทียบให้กันเบิ่งนะครับ อันดับแรกนะครับ ในการเฮ็ดนะครับพี่น้องก็คือ ในการเฮ็ดบั้งไฟตะไลสามหุลนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือท่อ ท่อ พี วี ซี สีเหลือง ท่อไฟนะครับ ขนาด สาม หุลนะครับพี่น้อง ความยาวเฮาก็ตัด มื้อนี้ผมจะลองเฮ็ดเบิ่ง สิบสอง เส้นกับ สิบห้า เส้นนะครับพี่น้องว่าจะเป็นจังไดนะครับ แต่ว่าสูตรสูตรจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าต่างกันแค่ความยาวที่เหลือก็คือคำนวณแบบเดียวกันเป๊ะนะครับพี่น้อง อันดับแรกนะครับ ในการแบ่งสัดส่วนนะครับพี่น้องผมจะ แบ่งนะครับเถือดข้างหนึ่ง ครึ่งเส้นนะครับ นี่ครับข้างหนึ่งเนี่ยมันได้ครึ่งเส้น อีกข้างหนึ่งนะครับ เส้นครึ่งนะครับนี่ครับ ตัวนี้เส้นครึ่งตัวนี้ครึ่งเส้นนะครับความยาวบังสิบห้าเส้นนะครับเราก็ขีดมากไว้พี่น้อง ครึ่งเส้นกับเส้นครึ่งนี่ครับ หลังจากนั้นเราตีดินเข้าข้างหน่อยก่อนนะครับนี่ ใส่ดินนะครับบ่มีเถื่อนใหม่เนาะหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดจะเอาเถื่อนใหม่ก็บ่มีปัญหานะครับก็ได้คือกัน แต่ว่าเลาะเล่นกินนำเสนอแบบเอาเถื่อนดินนะครับ ตีง่ายๆเลยนะครับ ขานเล้าใหม่นะครับ พี่น้องมันมันหูหน่อยเนาะ หลังจากนั้นนะครับเราอัดเถื่อดคางหน่อยแล้วนะครับ นี่คือเครื่องเส้นพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ เครื่องเส้นเนาะนี่ บานเท่ากับตอกมือนะครับ ตัวนี้เป็นบั้งไฟตำมือนะครับ พี่น้องซากก็เป็นเป็นเหล็กน็อต นะครับที่มันพอดีเฮาหาเอาใหม่เอาเหล็กเอาเหล็กนะครับ ส่วนมากจะเป็นเหล็กเนาะพี่น้องนะครับใหม่บ่แนะนำเนาะเพราะว่าใหม่นี่ ตอกได้อยู่แต่ว่าเวลาเฮาไปอัดใหม่มันแตกหรือมันหักมันโค้งนะครับ สากเนาะ อุปกรณ์ที่เฮ็ดสากดีที่สุดคือเหล็กนะครับเหล็กรอหรือว่าเหล็กเผาเหล็กแกนลงสีนะครับ มันจะแข็งดีเนาะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้เราเล่นกินได้ใส่ เล็กขนาด เล็กหอยหูแหนบนะครับ สร้างไว้บนตัดให้ ผมก็ตัดมาแล้วก็ตอกเข้าไปนะครับ ดิน เครื่องเส้นเนาะพี่น้องแล้วก็ตำมือนะครับตำมือนี้บั้งไฟตอกนะครับ พี่น้องถ้าเฮาอยากให้มันมีน้ำ น้ำหนักดีแล้วก็ความหนาแน่นความแน่นดีนะครับ อย่าหายเทละหลายครับ หายเทละซ้ำกันซ้ำกันคอยตอก ตอกถ้าให้ดีนี่นับมัดนะครับนับที่เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนับนะครับ ลองทดสอบเบิ่งจักบั้งก่อนนะครับ ถ้าเฮาตอกซ้ำนั่นมันขึ้นซ้ำนั่นก็ถือว่ามันมาตรฐานนะครับพี่น้อง ถ้ามันมาตรฐานปุ๊บบาดนี่เฮาก็ถือว่าเป็น เป็นจุดเป็นจุดคือสูตรของเฮาเลยจดไปเลยนะครับ ตัวนี้ของผมนี่ตอกแบบง่ายๆนะครับผมหายสามสี่เทื่อได้เต็มพี่น้อง <laughs> ตอกแบบง่ายๆนะครับต่ำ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 เฮ็ดแบบรวดเร็วนะครับมื้อนี้จะมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งสองขนาดนะครับคือ สิบสองเส้นกับสิบห้าเส้นนะครับ แต่หลักในการเฮ็ดก็คือเฮาต้องละเอียดในจักหน่อยนะครับพี่น้องใจเย็นๆเด้อครับในการเฮ็ดเนาะอย่าเฮ็ดมารูดตูดตาดเฮ็ดเปล่านะครับ นี่ครับ สิบห้าเส้น แต่มื้อนี้คือผมจะบ่ตอกให้เบิ่งแล้วก็บ่ตีเถือดดินให้เบิ่งนะครับเพราะว่า มันก็คล้ายๆกันกับเฮ็ดบั้งไฟหางนั่นแหละพี่น้องหรือการบรรจุเข้าไปก็คือตีดินแล้วก็ให้แน่นแล้วก็ตีมือได้ตามขีดที่เฮาขีดไว้ก็แค่นั้นนะครับแต่จะให้เบิ่งเทคนิคการเข้ากรงนะครับกรงเฮาก็เล้าเอาซ้ำเก่าพี่น้องนะครับคูณสี่โลดนะครับ ระบาดเฮาก็มัดนะครับแต่ตัวนี้นะครับเฮาจะใส่ตะปูตอกบ่ได้นะครับพี่น้องมันเป็นดินเนาะ แต่ถ้าเป็นไม้นะจะใส่ตะปูตอกได้หรือว่าเอากาวห่อนหยอดก็จะติดนะครับไม้กับไม้มันจะติดกันแต่ว่าถ้าเป็นดินกับไม้นี่ มันจะบ่ติดกันนะครับพี่น้องกาวห่อนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เลาะเล่นกินก็จะได้ วิธีในการเข้ากรงใหม่นะครับนั่งคืออยู่โดนเติบได้พี่น้องนะครับก็คือผมจะเอาผ้าเทปพันเอาเลยนะครับเดี๋ยวไปชมวิธีการเข้ากรงพี่น้องมาเลยครับ นี่คือกรงที่เฮาเลาเรียบร้อยนะครับนี่ เราก็ง่ายๆครับหรือว่าเสียวเส้นสายรัดของเฮ็ดก็ได้เด้อบ่ฟิกเด้อครับตัวนี้ไผอยากเอาหยังเฮ็ดก็ได้นะครับขอแค่มันเป็นวงกลมเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลาะเล่นกินก็คือถนัดเอาใหม่นะครับก็คือเลาใหม่เนาะ หลังจากนั้นนะครับเฮาเอาทางกงตอนะครับมาไว้ทางเตือดยาวนี่ครับนี่ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่จะมายึดติดมื้อนี้ก็คือเต็บนะครับเป็นเต็บดำเนาะพี่น้อง นี่นะครับผ้าเต็บดำเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดก่อนนะครับอันดับแรกตัดประมาณจัก สองนิ้วนะครับ ผมยาวเนาะ น่าจะพอนะครับ หลังจากนั้นนะครับว่างกรงพี่น้อง นี่ครับว่างกรงเข้าไปนะครับ เอาตัวนี้แปะเครื่องกรงก่อนนะครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ติดให้มันได้จริงๆก่อน แล้วก็หมุนข้างที่เฮามากไว้เนาะ แล้วก็กดกรงลงนะครับเอาไว้กลางๆเด้อพี่น้อง แล้วก็เอาผ้าเทป กดลงนะครับ นี่ แต่ว่าจุดสำคัญคือข้างนี้ครับ อีกข้างหนึ่งเขาดึงแน่นๆพี่น้องครับ เพื่อบ่ให้กรงเพิ่นติงนะครับนี่ ดีดใส่ครับเอาไว้กลางๆบังสิ นี่นะครับ บ่แม่นแล้วซ้ำนี่นะครับหลังจากนั้นนะครับเฮาใส่เทปอีกนะครับ มาพันเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นของหน่อยมันจะเฮ็ดยากแน่นะครับ ตัวนี้ก็คือนี่ครับ ใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าเราจะล็อกนะครับตัวนี้ สองรอบก็บ่มีปัญหาพี่น้องดึงแน่นๆนะครับเด้อ นี่ครับ หนึ่งรอบ สองรอบเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเช็คความเรียบร้อยครับผม แน่นพี่น้องนะครับยิงติ่ง ข้างนี้คือกันครับผมเฮ็ดคือกันเนาะ ลักษณะเดียวกันนะครับตัดเตียบก่อนพี่น้อง ประมาณสองนิ้วครับตัดเลย ความยาวเนาะ นี่เขารีดเข้าข้างหนึ่งก่อนพี่น้อง นี่ครับส่วนข้างนี้เขาจัดกรงมากลางๆพี่น้อง ดึงให้แน่นครับนี่ดึงมาให้ยืดเลยพาเต็บนี่ครับ เขาก็รีดลงไปครับผม นี่ครับซ้ำนี่ก็ ก็อยู่แล้วเด้พี่น้องแต่ เพื่อความบ่ประมาทบั้งไฟเพราะว่าความแห้งในการขึ้นมันจะมีความแห้งของมันนะครับ ล็อกนี่ครับ ล็อกเลย ง่ายนะครับนี่เฮ็ดง่ายๆแป๊บเดียวนะครับ แต่ว่าบาทนี้นะครับพี่น้องก็คือ การเอาหูนะครับ นี่คือเขาจำได้แล้วว่าข้างนี้มันเถื่อนยาวนะครับ หนึ่งจุดห้า เนาะ ข้างที่ต่อกงนะครับ เขามาวัดข้างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าพี่น้องอยากให้ชัวร์ก็คือวัดไม่นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยบ่เห็นเส้นนะครับ เขาจะวัดนะครับก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับนี่ ขีดไว้เลยนะครับ นี่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนี่ครับ เห็นบ่พี่น้องขีดเส้นไว้นะครับนี่ หลังจากนั้นเข้ามาวัดข้างนี้นะครับนี่ วัดเอาเอาเอาหนึ่งเอาไปไว้มอง หนึ่งจุดห้านี่ครับ เอาไว้บรรทัดไว้มอง หนึ่งจุดห้านี่ครับ มันได้สิบ สิบ สิบสามเส้นครึ่งนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันความยาวสิบห้านะครับ สิบสามเส้นครึ่งเข้าแบ่งครึ่งเลยพี่น้อง หก จุดห้า หกจุดห้านี่มันจะได้สิบสามเส้นนะครับ หกจุดเจ็ด นะครับ เอา หกจุดห้า นะครับพี่น้อง อ้าว หกจุดห้า ขีดปั๊บนะครับนี่ หลังจากนั้นนะครับหาเส้นมาศูนย์กลางคือเก่าครับว่างไว้เครื่องบัง ขีดลงมาเลยนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็คือ นี่ครับได้แล้วครับมองแท่งหู นี่ครับ เขาก็จับขางพี่มานี่พี่น้อง นี่ครับ จักสิขึ้นบ่ขึ้นนะครับบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อบังหน่อยๆสามหุนแนวนี้นะครับ แต่ว่าก็ลองคิดค้นเบิ่งว่ามันจะเป็นจังไดนะครับพี่น้อง โอเคครับแต่ว่าตัวนี้มันมันยาวนะครับผมจะลองห้องเบิ่งเนาะว่ามันจะขึ้นสุดบ่นะครับ เพราะว่าท่อถ้ามันถือความร้อนแล้วมันจะเปื่อยแล้วหูมันจะลืองมันน่าจะบ่ขึ้นสุดนะครับถ้ามันยาว ตัวนี้เลาะเล่นกินได้เอา แผ่นกันไฟนะครับติดสามรอบนะพี่น้องสามรอบแล้วก็เอาใส่ผ้าล้านเท่านี้แหละครับรีดเขามันเขารูปงามนี่ครับ นี่ครับมันจะเข้ารูปแบบงามนะครับ หูซ้ายนะครับหูซ้ายก็คือผมจะจับข้างนี้ มันก็ต้องวิดข้างนี้นะครับนี่ ก้าวเลยครับผมนี่ นี่ครับ ตัวนี้คือกันนะครับหูซ้ายนะครับ ตัวนี้จะบ่ได้ห้องนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็จะลองเบิ่งว่าเพิ่นสิไปได้ส่ำใดนะครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับ หลังจากนั้นในการแทงหูนะครับ ในการแทงหูเฮากับวัดหูรอบในของบังนะครับแล้วก็หาร หานะครับ วัดหูรอบในแล้วก็หารหาคือเก่านะครับพี่น้อง นี่นะครับ วัดหูรอบในแล้วก็หารหาคือเก่านะครับตัวนี้ท่อตัวนี้มันจะได้อยู่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับคือเส้นเคิงเส้นเคิงมันก็เท่ากับสิบห้ามิลนะครับถ้าเฮาหารหูลงโตก็คือหูสามมิลนะครับพี่น้องก็ใส่สว่านดอกสามมิลนะครับ ตัวนี้ก็คือ เฮาจะใส่ดอกสามมิลกับประมาณนี้นะครับพี่น้อง หน่อยๆนะครับนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวจะแทงเลยพี่น้อง ตั้งดอกสว่านประมาณ แปดสิบองศานะพี่น้อง เที่ยงเขาหอดมือนะครับ นี่ครับ ได้หูเรียบร้อยนะครับ จะให้ล่มครับนะครับ นี่ครับ ง่ายๆพี่น้อง นะครับ องศาหัวประมาณแปดสิบองศานะครับหมุนแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราหล่อมือจังหน่อย ต้องให้เขาไปในตัวมือจังหน่อยนะพี่น้อง แต่ว่ามือรอดนี่อยากอยากซุ่มแน่นะครับ นี่ครับส่ง โอเคครับผมเดี๋ยวขยับมาเบิ่งไก่พี่น้อง นี่นะครับส่งหูเนาะ นี่ครับ หมุนแน่นอนนี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะใส่ใส่นะครับพี่น้อง ใส่นะครับ ที เอฟ ซี ถามมาเนาะพี่น้องเนาะใส่สีเขียวนี่นะครับ นี่นะครับ ซื้อจาก Facebook นะครับตัวนี้ ของ ป้ามันนะครับซื้อเฟซเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อถ้าใครสนใจนะครับ มันห้าแยกนะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เพิ่นมีหลายอย่างนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ของไฟเนาะ แต่ก่อนผมก็หาซื้ออยู่มันก็บ่มีนะครับก็เลยได้กับเพิ่นนี่ล่ะ ประมาณเมตรละสิบห้าบาทนี่มั้งครับถ้าจำบ่ผิดเนาะพี่น้อง ลองทักทายกันเข้าไปเบิ่งนะครับ หลังจากนั้นก็แย่เข้าไปเลยครับ ใส่เป๊ะแค่นี้นะครับเรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้น สนามจุดนะครับหรือว่าพื้นที่จุดเท่าเนาะ ผมก็จะไปจุดบ้านสร้างนั่นหมดแล้วนะครับมันเป็นธงหลงหลวงหลงโล่งเนาะมันเป็นธงหลงโล่งนะครับหลังบ้านเพิ่นเนาะ ก็จะมีหมองจุดแน่นะครับอยู่หันเนาะ โอเคครับผมไปลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาทาน โอเคครับพี่น้องบางแรกครับผม สิบสองเส้น อย่าโยนขึ้นนะ <laughs> คือคอยแต่วะ คือคอยแต่
แล้วแล้ว
ที่มือว่าแหง มือว่าแหงเนี่ยบ่เอาไหม บางที่สองพี่น้องตัวนี้ห้องฟอยมือคือคอยแต่ว่ามันบ่แหง
โอ้ยมันคือเก่าแหละศาสตร์เฮ็ดแบบเก่าๆนี่
โอ้ยโยนหั่นนะ โอเคครับผมพี่น้องหลังจาก เข้าให้นายสั่งสนั่นนะครับจุดสองบังนะครับพี่น้อง ท่อสามหุนนี่แหละเป็นตะไลขนาดสิบสองกับสิบห้าเส้นนะครับที่ผมเฮ็ดไปจุดเนาะ ตัวหนึ่งนั่นบ่ห้องหูนะครับเป็นบังแรกที่แงดแงดแงดค่อยๆนะครับตกปอกเนาะพี่น้อง บังที่สองนี่ครับผมใส่กระดาษกันไฟนะครับห้องสี่รอบเนาะ ก็มันก็ชัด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 แล้วก็ลอยลอยไปทางข้างนะครับแต่ว่ามือก็อ่อนแน่นะครับ อ่อนนี่บ่แม่นว่ามืออ่อนนะครับคือมันบ่แห้งนะครับพี่น้อง มือมันซุ่มผมมาติดตากมันก็ค่านี่แหละครับค่าผ้าอยู่เขาเนาะมันตากบ่ได้เนาะ ตัวนี้เป็นมือแหงนะครับมือแหงที่มันเหลือแต่ก้อนๆนะครับเดี๋ยวจะลองมือมือแหงนะครับว่าจะ ไปหลอดบ่หรือจังไดแก่มือสองบางที มันบ่ขึ้นนะครับพี่น้อง จะเป็นน้ำมือนั่นแหละครับนี่ครับหูประมาณนี้นะครับเอียง นี่ครับ ไปจุดเลยครับนี่จุดกลางคืนครับพี่น้องบางหน่อยเทื่อมันเห็นแสงนะครับ เพราะว่าถ้ากลางเว้นแนมบ่ทันเนาะครับถ้าขึ้นเนาะแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าจะสิขึ้นบ่ขึ้นนะครับพี่น้อง มาทานครับ ว้าว โอเคครับผมพี่น้องไปลุ้นน้ำกันครับ โอเคครับผมพี่น้อง หูเข่งนะครับบ่แม่นหูสั้น เฮาต้องขยายอีกนะครับเพราะว่ามือแห้งครับพี่น้องนี่ นี่นะครับถ้าบั้งไฟหูมันเข่งมันมันตั้งลำขึ้นไปน้อยนึงแล้วมันจะดีดนะครับ หูเข่งนี่ก็คือหูหน่อยระบายบ่ทันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขยายเป็นแท่งตัวนี้คือท่อ สามหุลนะครับมันจะกว้างอยู่ประมาณสิบห้ามิลนะครับ สิบห้ามิลนี่คือแท่งหารหาแท่งสามมิลนะครับระบายนี่เฮากันไฟเข้าไปนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะได้ ถ้าแท่งสี่มิลน่าจะพอดีพี่น้องขึ้นแบบงามนะครับหมุนงามแน่นอนนะครับ โอเคครับผม มื้อนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับผมเดี๋ยวแก้มือให้เด้อตะไลสามหุลนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ